หัวขโมยตัวตึงประจำหมู่บ้าน
เออๆ ทำอะไร
ที่บอกว่าเป็นตัวตึงประจำหมู่บ้านเพราะอะไรเพราะเขาก่อเหตุชอบขโมยของบ่อยมากจนชาวบ้านเป็นที่รู้กันว่าต้องระวังกับผู้หญิงคนนี้นะคะ
ไหนดูสิ
นี่ผู้หญิงคนนี้เธอชื่ออะไรเธอชื่อใหม่
ชื่อใหม่
ค่ะก่อเหตุขโมยของบ่อยมากเลยคุณผู้ชมเป็นมือวางอันดับหนึ่งด้านการขโมยของ
ฉายานี้ไม่อยากได้เลย
แหม ไม่อยากได้เลย
มือวางอันดับหนึ่งนั่นการขโมยของ
ขโมยตั้งแต่ของใช้ที่วัดนะ
อ่า
ไปจนถึงของมีค่าตามบ้านเรือนนะคะ คือขโมยอาหารขโมยกระทะข้าวสารกางเกงยีนทุกอย่างเลยที่สามารถขโมยได้
อ๋อเหรอ
ไปดูคลิปนี้กันค่ะขณะที่ก่อเหตุนะ
ครับ
นี่ค่ะ
อันนี้ที่วิ่งออกไปนี่คือใครอ่ะ
ก็ ใหม่ไงใหม่นางใหม่
วิ่งออกไป
หัวขโมยตัวตึงประจำหมู่บ้าน
เออถืออะไรไปอ่ะอุ้มอะไรไปน่ะ
ค่ะคือเขาขโมยของก็คือเป็นทรัพย์สินของชาวบ้านแถวนั้นแหละ
อืม
แล้วก็วงจรปิดบันทึกภาพไว้ชัดเจนเลยนะขณะที่โจรสาวมาก่อเหตุนะคะ
ครับ
นี่ขโมยของแล้วก็วิ่งออกจากบ้านหายไปอย่างรวดเร็วผู้เสียหายอายุ64ปีเล่าว่าบ้านเธอเนี่ย โดนก่อเหตุขโมยของมาหลายครั้งแล้ว
ครับ
ก็เลยติดตั้งกล้องวงจรปิดค่ะบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ขณะที่มีคนบุกรุกเข้ามาในบ้านซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งแรกนะแต่ว่าก่อเหตุมาหลายครั้งแล้วครั้งแรกค่ะย้อนไปตอนนู้นตุลาคมช่วงกลางวันแล้วครั้งที่2มาอีกพฤศจิกายนแหมต้องมาทุกเดือนเลยไหมคะ
อืม เออ
คือรอบแรกที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาช่วงกลางวันรอบ2มาตอนกลางคืนนะคะทรัพย์สินที่หายไปมีอะไรบ้างมีข้าวสารที่หายไป มีนาฬิกา
อืม
นี่คุณป้าบอกนาฬิกาเนี่ยลักนะลูกสาวซื้อมาให้จากต่างประเทศ
ครับ
มูลค่าประมาณ 10,000 บาทก็มีโจรสาวเนี่ยมาขโมยไป แล้วก็มีกางเกงยีนก็หายไปเหมือนกัน กางเกงยีนน่ะก็คือซักแล้วตากเอาไว้ที่บ้านตามปกติปรากฏว่ามีคนมาช้อปปิ้งขโมยไปเฉยเลย
เอาไปดูแลให้
แต่ตอนนั้นน่ะเขาไม่ได้แจ้งความเพราะว่ามันไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนค่ะพอของหายบ่อยๆเข้าก็เลยติดกล้องเท่านั้นแหละมีหลักฐานใช่ไหม ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะไปฟังเสียงผู้เสียหายกันหน่อยค่ะ
ครับ
เพิ่นก็หาลักตามบ้านล่ะจ้ะ
รักหมดบ้าน
เออ
ลักไปขายที่ช่วย
รักฮอดบ้านนิคมบ้าน
ครับ
ลักทุกบ้าน
รัก
ในตำบลหนองละค่ำ
รักทุกบ้าน
แต่บ้านจำปาบ้านอะไรเขาก็ไปขโมย
ใช่บ้าน
อืม
ไก่ขโมย
ครับอ๋อ
เป็ด
ก็คือ
แล้วชาวบ้านเอา
ขโมยของตามบ้านล่ะ
ชาวบ้านเอาเรื่องไหม
บอค่ะ
เราทำไมถึงไม่เอาเรื่องมัน
มีหลักฐานนะ
บ่มีคนเอามันก็บ่พอปานใด
อ๋อ
เขาติดยา
โอ้สาเหตุเพราะอะไรติดยา
ติดยาเสพติดเห็นไหมคุณผู้ชมตกเป็นทาสยาเสพติดก็ชีวิตไม่มีอะไรดีสักอย่างแล้วก็เห็นไหมสุดท้ายเนี่ยมาก่อเหตุแบบเนี้ย
ครับ
คือผิดกฎหมายนะ
อืม
สำหรับหญิงที่ชื่อใหม่ค่ะก็เป็นคนในพื้นที่นี่แหละพฤติกรรมลักเล็กขโมยน้อยอย่างต่อเนื่องทั้งกลางวันและกลางคืนก่อเหตุไม่เลือกเวลาเลย
อืม
แม้แต่ทรัพย์สินของวัดนะคะก็ขโมยเหมือนกัน
บาปไม่สนเลย
ไม่สนที่ผ่านมาไม่มีผู้เสียหายแจ้งความเอาเรื่องบางทีเขาอาจจะขโมยของเล็กๆน้อยๆอ่ะ
ชาวบ้านก็ไม่อยากติดใจเอาความอ่ะ
นะแต่ว่าคือพอขโมยบ่อยเข้าถี่เข้าอย่างนั้นมันก็ไม่ไหวเหมือนกันก็ทำให้ผู้ก่อเหตุนะคะอาจจะชะล่าใจ
ครับ
พอเหมือนไม่มีคนเอาผิดเขาก็อาจจะทำอีกอยู่เรื่อยๆไงแบบนี้ก็ไม่ดีนะ
แต่คราวนี้ไม่ไหวแล้วเนาะ คราวนี้ก็เลยอยากจะเอามาเตือนภัยด้วยอยากจะให้เจ้าหน้าที่อยากจะให้อะไรดำเนินการสักทีจะได้เข็ดหลาบสักที
ค่ะ ใช่
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ